พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์ AT รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือรุ่น Vario 125 และ Vario 150 ซึ่ง Astra Honda ที่อินโดนีเซียได้มีการแนะนำอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2561 ที่ผ่านมา โดยมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Make it perfect ซึ่งก็หมายถึงสร้างมันให้สมบูรณ์แบบ โดยรุ่น Vario 125 มีสีสีให้เลือกก็คือ สีแดง ขาวแดง ดำ และขาวน้ำเงิน ขณะที่ Vario 150 นั้นก็มีสีสีให้เลือกเช่นกัน มีสีแดง สีเงิน สีขาว และสีดำ โดย Honda มีเป้าหมายในการท้าชนกับ Yamaha Lexi 125 และ Yamaha Aerox 155cc ขณะที่ PCX 150 นั้นปะทะกับ Yamaha NMAX ก็จะเห็นว่าทั้ง
Skuter matic sempurna untuk Anda yang selalu terinspirasi dan menginginkan kesempurnaan dalam hidup.
3 คู่นี้นะครับเป็น 3 คู่ ที่ Honda กับ Yamaha นั้นไม่มีใครยอม
Honda Vario,
ใครในอินโดนีเซีย
make it perfect.
โดย Vario
Sempurnakan pengalaman berkendara Anda setiap hari.
125 และ Vario 150 นั้นมาด้วยดีไซน์ sporty ที่มี ความเฉียบคม
Menampilkan karakter desain baru skuter matic yang advance dan sporty
และโฉมใหม่ทั้ง คัน นี่คือ มอเตอร์ไซค์ AT
dengan tampilan eksklusif
รุ่นใหม่ล่าสุดของปี
yang memberikan kesempurnaan bagi siapapun yang mengendarainya.
2018 จุดเด่น ก็คือเรื่องของชุดไฟหน้าแบบ LED 4 ดวง แบ่งเป็นไฟต่ำ
Menggunakan teknologi lampu LED di semua titik pencahayaan dengan dual beam LED headlight yang futuristik
2 ดวง และไฟสูง 2 ดวง รุ่น 125cc และ 150cc นั้นจะมีกำลังไฟ ที่ไม่เท่ากัน
sebagai lampu utama,
โดย Vario
serta lampu rem dan sein LED terpisah di bagian belakang
125 และ 150 รุ่นใหม่ จะมีไฟ หน้าที่สวยงาม
untuk kesan yang lebih sporty.
และไฟ DRL ที่แยกส่วนกันอย่างเห็นได้ชัด
Dapat memberikan kesempurnaan pencahayaan di kondisi apapun juga
รวม ถึงชุดไฟท้ายและไฟเลี้ยวเป็นหลอด
dan mencerminkan era baru dalam kesempurnaan desain.
LED เช่นกัน โดยภาพรวมของ Vario 125 นั้นก็เหมือน กันกับ Click 125i ในเมือง
Tampilan sporty dan canggih terlihat pada cover steering handle baru
ไทยที่ได้มีการ ปรับโฉมใหม่ใน ครั้งนี้
dan panel switch terpisah yang compact dipadukan dengan panel indikator digital yang
ต้องบอกเลยครับว่าน่าจะตามเป็นอย่าง ยิ่ง ชุดไฟหน้า ใหม่นั้นโดดเด่นด้วยไฟ DRL ที่มีการแยกส่วนจากชุดไฟหน้า
dan informatif. Memuat informasi lengkap seperti informasi konsumsi bahan bakar,
เป็นเส้นไฟที่โค้งขึ้นอย่างสวยงาม และก็มีชุดเรือนไมล์แบบ Full Digital หรือว่า
jam digital,
Full LCD แสดงผลตัวเลขความเร็ว
kecepatan, jarak tempuh,
วัดน้ำมันเชื้อเพลิง
penggantian oli,
ความ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบวัดรอบ
Honda Smart Key,
คล้ายๆกันนะครับ
indikator dan tekanan baterai
ดูแล้ว สวยงามมาก และยังมีตัวเลขเฉลี่ย
untuk memudahkan perjalanan dan perawatan motor Anda.
วัดความ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ และก็ยังมีนาฬิกา รวมถึงวัดระยะทางในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง และไฟเตือนแบตเตอรี่ พร้อมทั้งโวลต์มิเตอร์บอกตัวเลขอย่างชัดเจนสำหรับ Vario 150 นั้นจะมี Smart Key นะ
Honda Vario kini hadir dengan Honda Smart Key System,
ครับเป็นอุปกรณ์ ติดรถแต่ว่า Vario 125 นั้นจะ ไม่มี Smart Key ซึ่งก็หมายความว่านะครับจะมีความแตก
teknologi pintar Honda di mana Anda tidak lagi memerlukan kunci mekanis
ต่างตรงจุดนี้อย่างเห็นได้ชัด
untuk mengoperasikan kunci start atau bukan mesin.
สังเกตดูก็ จะเห็นว่า Honda ได้มีการดีไซน์ชุดฝาครอบแฮนด์ด้าน บนให้มีความปราด
Dengan sistem bantu keamanan canggih seperti Anti-Theft Alarm dan Anti-Theft System
เปรียวมีการใช้ชิ้นส่วนนะครับบาง ไม้สีดำตัดสีให้ ดูแล้วมีความกระชับที่มาก
untuk memudahkan mencari posisi motor di lokasi parkir.
ขึ้น พื้นฐาน เครื่องยนต์ของ Vario 125 และ Vario 150 นั้นเป็นแบบ4จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว
Desain velg baru yang sporty dengan ukuran ban lebih besar
ระบาย ความร้อนด้วยน้ำในแบบ
dan penyematan mini disc brake
Enhanced Smart Power โดย รุ่น Vario 125 นั้นจะมีกระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่
membuat tampilan Honda Vario semakin sporty dan lebih nyaman untuk
ที่ 2.4 คูณ 57.9 มิลลิเมตรขณะที่
Honda Vario kini hadir dengan desain baru mampu menggunakan tutup aluminium untuk tampilan yang lebih eksklusif dan bergaya motorsports.
Vario 150 นั้น จะมี กระบอกสูบคุณช่วง ชักที่ใหญ่กว่าโดยกระบอกสูบนั้นอยู่ที่ 57.3 ใหญ่กว่า Vario 125 ถึง 4.9 มิลลิเมตรช่วงชักเท่ากันครับ
Honda Vario juga memiliki aluminium pillion step
57.9 มิลลิเมตร
agar penumpang semakin nyaman selama perjalanan
โดย Vario 125 นั้น ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่
berkesan eksklusif.
11.1 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที
Rak sepak bola yang praktis dan bagasi berkapasitas 18 liter
ขณะที่ Vario 150 นั้น ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่
memberikan kemudahan dalam menyimpan barang bawaan Anda.
13.1 แรงม้ามากกว่ากัน 2 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที
Rasakan performa optimal dari mesin PGM FI 150 cc berpendingin cairan
แรงบิดสูงสุดนั้นทำได้ 13.4 นิวตันเมตร ที่ 5,000 รอบต่อนาที
yang dilengkapi dengan teknologi ESP,
มากกว่า Vario 125 ที่ทำได้เพียงแค่
ACG Starter, dan Inline Stop System yang irit dan ramah lingkungan.
10.8 นิวตันเมตร สรุปก็คือ พื้นฐานเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นแตกต่างกันที่ปริมาตรเท่านั้นเองครับ ทั้งสองรุ่นจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI
Tampilan Honda Vario agar semakin eksklusif dan sporty
สตาร์ท ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว
dengan Honda Genuine Accessories.
มิติตัวรถความกว้าง ความยาว ความสูง
Penampilanmu pun akan semakin stylish dan sempurna
ระยะฐานล้อนะครับ แล้วก็รวมถึง เบาะนั่งที่
dengan jaket kulit dan helm eksklusif dari Honda Genuine Apparel.
สูง 769 มิลลิเมตรเท่ากันทุกสัดส่วนครับ น้ำหนักแตกต่างกันอยู่เพียง แค่ 1 กิโลกรัม
Sempurnakan harimu dengan Honda Vario yang tersedia dalam 4 varian warna eksklusif.
Vario 125 111 กิโลกรัม Vario 150 112 กิโลกรัม
Semakin sempurna
ถังน้ำมันจุ
karena tersedia pada Honda Vario 125 dilengkapi dengan mesin 125 cc ESP PGM FI Liquid Cooled dan desain advance dilengkapi dengan perpaduan striping yang sporty.
5.5 ลิตรนะครับแล้วก็มี U-Box ใต้เบาะนั่งขนาดความจุ 18 ลิตรเก็บหมวกกันน็อก แบบเปิดค้าง ได้ 1 ใบ ระบบเบรกหน้า เป็นดิสเบรก หลังดรัมเบรก ยางหน้าหลังของ Vario 125 จะเล็ก กว่า 1 เบอร์นะครับ
Honda Vario 125 juga tampil semakin menawan dengan tampilan 4 varian warna sporty.
เพราะฉะนั้น นี่คือความ เปลี่ยนแปลงล่าสุด ของ Honda ที่อินโดนีเซีย ส่วน Honda ไทยจะมีการเปิดตัวคลิก 125 และคลิก 150 หรือไม่ในปีนี้ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Honda Vario, make it perfect.